領域展開。
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เอง วันนี้เราอยู่ใน map โจโจ้ของคนไทยนะครับ มีชื่อว่า Heaven Stand นะครับนะ แหมไม่ได้อัด map แนวนี้นานเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่ใน map ของ Heaven Stand Rework นะครับ หรือก็อยู่ใน map ที่มัน Rework ตัวละครก็จะมีประมาณนี้เลย ก็จะมี Genos Hamon Vampire แล้วก็นี่ตัวอะไรอะ Dio ปะใช่ Dio แล้วก็คาตาคุริ แล้วก็เรียวเมน Sukuna Gojo Satoru นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว 2 ตัวนี้ครับผมเรียวเมน Sukuna กับ Gojo Satoru นะครับมาผมจะเริ่มตั้งแต่เจ้า Sukuna ก่อนเลยนะครับนี่ครับท่า pose ท่ายิงก็จะประมาณนี้เลยเนาะ skill ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม Q E R T Y G H J นะครับนะโอเคครับเราจะเริ่มตั้งแต่คลิกซ้ายตีธรรมดาก่อนเลยนะครับ ประมาณนี้ skill ตัว E ครับผม แล้วก็ตัว R ครับมันต้องอยู่ใกล้หน่อยเพราะว่ามันเป็นท่าจับเนาะ นะประมาณนี้ต่อไปตัว T ครับผมก็ต้องอยู่ใกล้ๆเหมือนกันท่านี้ใช้ไกลไม่ได้นะ ประมาณนี้ครับส่วนตัว Y กับตัว G เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็น skill เกือบสุดท้ายนะครับเพราะว่า skill นี้มันใช้พวก stack ด้วยนะเราต้องเก็บ stack ข้างล่างให้ครบตามที่มันบอกนะครับอย่างเช่น skill ตัว Y เราต้องเก็บให้ครบ80ตัว G เราต้องเก็บให้ครบ100นะครับมาเดี๋ยวเราจะรีวิวเจ้าตัว H ตัว J ตัว V ก่อนนะครับ skill ตัว H นะครับจะเป็น Berserk Beatdown นะครับผมประมาณนี้เลย นะ
ほら頑張れ頑張れ。
นี่ประมาณนี้ครับ ต่อไปตัว J ครับผม skill นี้มันอยู่ในระยะกลางหรือใกล้ก็ได้นะครับ มันเอาไว้ขัดศัตรู สมมติว่าถ้าเรา1-1เงี้ยเดินไปเดินมาหน่อยดิ เดินไปเดินมาอ่ะเดินไปเงี้ยขยับไปรัวๆเงี้ยกด J ปุ๊บ นี่มันเป็นท่าขัดศัตรูได้ดีเลยครับ skill ค่อนข้างโกงต่อไปตัว V ครับผม ตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่าระยะมันไกลแค่ไหนอ่ะลองดู2เสานะ กด V ประมาณนี้ อุ้ยถึงครับ มันเอาไว้ไปหาศัตรูได้ไวนะ ก็เหมือนท่า teleport แหละ ตัว Q ครับจะเป็นท่า heal นะ เราต้องกดค้างนะครับ เราถึงจะใช้ heal ได้ แล้วก็ไอหลอดด้านล่างเรามันก็จะลดด้วยนะ เห็นไหมมันก็ลดประมาณนี้เลยเนาะ ตัว Y ครับผมจะเป็น skill ธนู flame ธนูไฟนั่นแหละ ยิงค่อนข้างสเกลค่อนข้างใหญ่นะครับ กด Y กดค้างนะ ไม่ต้องกดค้าง
分をわきまえろ、
ประมาณนี้
試練者が。
โอ้ยเท่มาก โอ้ย โอ้ดูดิ โอ้ย โอ้ย วงค่อนข้างใหญ่ครับแต่ผมยิงพลาดประมาณนี้ครับ skill สุดท้ายครับจะเป็นตัว G นะครับ ให้เรากดไปได้เลย ประมาณนี้ครับผมไม่รู้ว่าท่านี้เนี่ยจะโดนทั่ว map หรือเปล่าโดนทั่ว map ปะท่านี้โดนไหม
ใหม่ก็โดน
โดนเหรอเกิดใหม่ก็โดนใช่ไหม
แล้วหน้าจอบั๊กเลย
น่าจอ bug เลยโอ้ยโดน
หาตัวเองไม่เจอ
โอเคครับต่อไปก็จะเป็นเจ้าโกโจซาโตรุนะครับผมกดตรงนี้เลยนี่กดเข้าเลยท่ายืนของโกโจก็จะประมาณนี้เลยไม่รู้ว่ามันต่างกันไหม โอเคครับท่าตีธรรมดาครับผมของโกโจ ประมาณนี้โกโจเนี่ยจะมีอยู่3โหมดนะครับกดตัว Q เพื่อเปลี่ยนโหมดนะอันนี้คือโหมดแรก อันนี้คือโหมดที่2อันนี้คือโหมดที่3ครับโหมดที่3คือ2ตานะโอเคมา skill ตัว E ครับผม skill ที่ไม่ต้องใช้ stamina นะครับเกรดข้างล่างนั่นแหละกด E ครับ ต่อไปตัว R ครับผม นี่เอาเฮ้ย โอ้ยวาร์ปอ๋อไอ้ท่านี้ มันตอนเตะอันนี้นี่ว่าโจโกะนี่ว่าเตะภูเขาไฟ ต่อไปตัว T ครับผม เป็นท่า Heavy Punch นะครับแล้วก็ตัว Y น่าจะเหมือน Sukuna เลยก็เอาหน้าไถกับพื้นน่ะ แบบนี้ แล้วก็เหวี่ยงไป ต่อไปตัว J ครับผมน่าจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับแต่ผมจะใช้ตัว J ก่อนอ่ะตัว J กดนะ1 2 3เป็นนี้ ประมาณนี้ครับเรามาดูท่ารัดของโกโจกันหน่อย นี่ประมาณนี้ ท่ารัดแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับของ Sukuna ก็ต่างกับโกโจมากโอเคครับ skill ตัว G นะครับผมเราต้องถอยให้ระยะมันหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นท่าบิดดาวเนาะกด G นะ1 2 3นี่แบบนี้อุ้ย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  อ๋อท่านี้ผมจำได้น่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นท่าต่อยตอน The Movie หรือเปล่าหรือว่าเป็นท่าต่อยตอน EP แรกๆนะครับซีซั่นแรกเลย ต่อไปครับท่าสุดท้ายของโหมดแรกโกโจของโกโจนะครับ กดตัว H ครับผม
領域展開。
โอ้ยเสียงดังมาก
無量空処。
โอ้ยแสบตา ประมาณนี้โอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับโหมดแรกเนาะเชื่อมีเสียงเพลงด้วยต่อไปครับโหมดที่2ของโกโจครับกด Q นี่จะเป็นไอ้ถ้ามีแบบแสงตรงลูกตาข้างเดียวก็คือเป็นโหมดแรกเนาะ โอเคมาสำหรับ skill ตัว E ครับเป็นท่าของ blue สีน้ำเงิน เป็นท่าใช้ อัดพื้นเข้าไปมีรอยแตกด้วย ตัว R ครับผมจะเป็น red แบบนี้ โอ้ damage 25ค่อนข้างแรงนะครับตัว T ครับผม จะเป็นท่าประมาณนี้โอเคตัว Y กดได้ปกติครับ
術式解
อุ้ยเป็นท่าระเบิดแบบ AOE นะครับ damage 30 แล้วนะ ตัว G ครับผมต้องเก็บ stack นะครับให้ครบ 50 นะ ประมาณนี้เลยเป็น Purple นะครับ กดตัว G
術式上術式
โอ้ยลูกใหญ่ลูกใหญ่ไอ้ลูกใหญ่ โอ้ย อุ้ย crazy มาก อ่ะเดี๋ยวรีวิวตัว J ก่อน ตัว J จะเป็นท่าดึงนะครับ ท่านี้เนี่ย ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่กดป้องกันคือเราใช้ได้ปกตินะครับ ตัว J นี่ damage 15 ครับ ตัว V ครับผมท่าลัด เหมือนเดิม damage 13 นะครับสำหรับโดเมนเนี่ย แต่ละโหมดเนี่ยน่าจะเหมือนกันหมดนะครับ ต่อไปครับ โหมดสุดท้ายครับผม กด Q นะประมาณนี้สำหรับ skill ตัว E ครับผมจะเป็น skill ที่เอาไว้รีเลือดนะ ก็กด E ค้างนะครับ แต่ว่าเลือดผมเต็มแล้วขอโทษที ต่อไป skill ตัว R ครับผม ตัว R เนี่ยจะเป็นท่าหลบอย่างดีเลยกด E ดิ กด R หลบเลยนี่ เห็นไหมมันต่อยไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill ตัว T ครับผมต้องใช้ stack เลยนะ 15 กด T เป็นท่า Blue Maximum Output นะครับ กด T ค้างนี่ท่านี้เนี่ยนานมาก นี่ท่านี้ โอ้ยหมุนได้ครับหมุนได้ควบคุมได้โอเค ถือว่าดีมาก ตัว Y ครับผมจะเป็น Red Maximum Output นะครับท่านี้เป็นท่ายิงแบบตรงๆนะ ไม่ใช่แบบระเบิดวงกว้างนะครับ ตัว G ครับผมท่านี้เนี่ยเราต้องใช้ 100 เลยนะ เราถึงจะใช้งานไม่ได้อะตัว G ครับจะเป็น Purple Maximum นะครับ กด G
こう
ไม่แก้หน่อยไม่แก้หน่อยไม่แก้หน่อย
カラスと商業
โอ้ยใช้ไม่ได้แล้ว
表裏の狭間。
โดนไหมเป็นท่าโอ้ยโอ้ย
挙式紫。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายเลยท่านี้เนี่ยเราจะโดน damage ด้วยนะ70 damage นะครับแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็โดนนะอู้70 damage นี่โคตรเยอะเลยนะกดตัว J จะเป็นมุเกนนะครับ ทำอะไรได้ โอ้ตีไม่เข้าครับผม damage เพิ่มไหม damage 1นะครับ ต่อยได้ปะต่อยไม่ได้ดิโดนตีอยู่โอเคหมดแล้วตัว V ครับผม เหมือนเดิมครับ ส่วนตัว H ที่ผมบอกไปนะครับ จะเป็นท่ากลางอาณาเขตเหมือนกันหมดนะครับ ไม่แตกต่างกันมาก โอเคครับ แล้วก็ map นี้เนี่ยมีระบบโดเมนชนกันด้วยนะ กด skill แล้วนะตัว H เนาะ1 2 3
領域展開。
โอ้ย สู้เปล่า S W S A D W W A A A W S S A W D <laughs> ชนะ
無料空所。
ตาย โดนเรียกมโหรากามาดิเรียกมา <laughs> เรียกออกมา ชนะแล้ว อ้าวอ๋ออยู่นี่ ต่อยเลย ต่อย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  ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับ Sukuna กับโกโจซาโตรุนะครับ ใครที่อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แต่ว่า map หลักตอนนี้ยังไม่อัปเดตมานะ อันนี้ผมอยู่ใน map ที่มันกำลัง rework ตัวละครอยู่นะครับผม ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมมากครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ถ้าทุกคนชอบเกมแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะ เจอกันนะครับ บ๊ายบายจ้า